นี่คือคลิปแนะนำวิธีการปฏิบัติตัว เมื่อบุตรหลานของท่านมีอาการไม่รุนแรง สามารถกลับไปสังเกตอาการที่บ้านได้ หลังจากที่หมอเช็คแล้วว่าบุตรหลานของท่านมีอาการไม่รุนแรง จนสามารถกลับไปสังเกตอาการที่บ้านได้ บุตรหลานของท่านจะได้รับยา ให้กลับไปรับประทานที่บ้าน นอกจากเรื่องยาแล้ว ก็มีคำแนะนำอื่นๆอีก เพื่อให้ท่านและบุตรหลานของท่านปลอดภัย มีข้อปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อแรก การดูแลรักษาร่างกาย ตามชื่อหัวข้อ การดูแลรักษาร่างกาย ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก กรณีที่มีไข้ ให้ดูแลลดไข้ด้วยการเช็ดตัว และให้ยาลดไข้พาราเซตามอล ต่อมาคือการล้างมือ มือควรล้างให้สะอาดอยู่เสมอ เนื่องจากเชื้อโรคต่างๆจะอยู่ที่มือ และถ้าเอามือนั้นไปสัมผัสสิ่งของหรือใบหน้าของตัวเอง ก็อาจทำให้แพร่กระจายสู่คนรอบตัวได้ ขั้นตอนการล้างมือให้ถูกวิธีนั้น สามารถเข้าไปดูตามลิงก์ QR นี้ หรือว่าลองล้างมืออย่างตั้งใจสัก 20 วินาที ถ้ารู้สึกว่ามันนาน ลองร้องเพลง Happy Birthday สัก2รอบไปด้วยดูนะ ต่อมาจากการล้างมือแล้วก็คือ การตัดเล็บให้สั้น เพราะซอกเล็บสามารถกักเก็บเชื้อโรคได้ ต้องหลีกเลี่ยงการเกาหรือแกะบริเวณตุ่มที่คัน ถ้ามีอาการคันตรงจุดที่ว่า ให้ทาด้วยยาคาลาไมน์นะคะ ข้อที่ 2 การแยกตัว เพราะโรคหัด อีสุกอีใส หรือวัณโรค สามารถแพร่กระจายทางอากาศได้ จึงมีข้อควรปฏิบัติหลายข้อ เพื่อไม่ให้เชื้อแพร่กระจายออกไปยังบุคคลอื่นภายในบ้าน อย่างเช่นการใช้กระดาษทิชชู่ปิดปากหรือจมูกไว้ เวลาไอหรือจามสำหรับเด็กโต เพื่อกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายออกมาทางอากาศ และเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ ถ้าสามารถแยกนอนได้ให้แยกห้องนอน ไม่นอนรวมกับบุคคลอื่นในครอบครัว รวมถึงเครื่องใช้ส่วนตัวด้วย ส่วนสาเหตุจะเล่าให้ฟังในข้อถัดไปค่ะ ให้แยกจากบุคคลอื่นจนพ้นระยะติดต่อ 1 เมตร หรือสวมหน้ากากอนามัยเวลาอยู่ร่วมกับคนอื่น ยกเว้นเด็กที่อายุน้อยกว่า 2 ปีไม่ต้องสวมค่ะ สำหรับเด็กโต ขอให้หยุดไปโรงเรียนตามใบรับรองแพทย์ เพื่อกันการแพร่กระจายเชื้อสู่เด็กคนอื่นด้วยนะคะ ข้อที่ 3 การแยกและทำความสะอาดข้าวของเครื่องใช้ สาเหตุที่ต้องแยกแม้กระทั่งข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวกับผู้ป่วย อย่างเช่นมือถือ ผ้าขนหนู แปรงสีฟัน เป็นเพราะตัวเชื้อที่ถึงแม้จะแพร่กระจายทางอากาศ แต่ก็อยู่ได้ไม่นานนัก กว่าจะตกลงสู่พื้น ผนัง หรือสิ่งของต่างๆ แต่กลับมีชีวิตอยู่ตามพื้นผิวได้เป็นเวลานาน จะล้างมือให้สะอาดแค่ไหน แต่ถ้ามือไปสัมผัสของที่ติดเชื้อ เชื้อก็จะกลับมาอยู่ที่มืออยู่ดีค่ะ ขั้นตอนการฆ่าเชื้อกับเฟอร์นิเจอร์อย่างเตียง โต๊ะ เก้าอี้ มีดังนี้ค่ะ ใช้น้ำยาฟอกขาว เช่น ไฮเตอร์หรือเดตตอ 1 ฝาผสมน้ำครึ่งลิตร เช็ดหรือแช่ทิ้งไว้ 10 นาที แล้วเช็ดออกด้วยน้ำสะอาด พวกลูกบิดประตู ของที่ทำจากโลหะ รวมถึงโทรศัพท์มือถือ ให้เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ 90% ส่วนเสื้อผ้านั้นพวกผงซักฟอกทั่วไปมีพลังมากพอที่จะกำจัดเชื้อโรคอยู่แล้ว ซักลงเครื่องตามปกติได้เลยค่ะ และมีข้อพิเศษอีกหนึ่งข้อ กรณีที่ในบ้านนั้น หากมีหญิงตั้งครรภ์หรือคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำในครอบครัวแล้วล่ะก็ ควรพาไปพบแพทย์ค่ะ เนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันของคนกลุ่มนี้ไม่สามารถป้องกันโรคได้ดีเท่าคนทั่วไป และอาจส่งผลเสียกับสุขภาพของทารกในครรภ์ได้ การไปพบแพทย์ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนภายในบ้านค่ะ และข้อสำคัญ ถ้าเกิดบุตรหลานของท่านมีอาการผิดปกติ อย่างเช่น หายใจเหนื่อยหอบ ซึม ดูดนมหรือรับประทานอาหารได้น้อย ปัสสาวะได้น้อยลง ควรพามาพบที่โรงพยาบาลในทันที ในช่วงการสังเกตอาการที่บ้าน แพทย์อาจนัดติดตามอาการซ้ำ โปรดพาบุตรหลานของท่านมาตรวจตามนัดพร้อมใบนัดด้วยนะคะ นี่คือทั้งหมดของการแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ในบ้าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ